ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 23 นะครับ ก็เดี๋ยว มาสายหน่อยครับวันนี้มัวลุ้นบอลนะครับ <laughs> ญี่ปุ่นชนะนะครับ ก็พลิกล็อกชนะอีกแล้วนะครับสำหรับทีมเอเชียเดี๋ยวพูดกันดาวโจนส์ครับดาวโจนส์ก็เหมือนเป็นนัดส่งท้ายนะครับไม่นัดส่งท้ายคือวันสุดท้ายเพราะว่า วันพรุ่งนี้เขาหยุดนะครับแล้วก็วันศุกร์จะปิดตลาดเร็วซึ่งตัวเลขเปิดตลาดอาจจะเปิดนะครับแต่เอาง่ายๆเลยจากประสบการณ์ครับ เวลาปิดเร็วเขาจะคืนโพยครับจะมีเว็บบางเว็บเท่านั้นที่ไม่คืนโพย ก็น่าจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิด457มั่งนานแล้ว นะครับที่ไม่คืนโพยแต่เรื่องคือหยุด2วันเอาง่ายๆคือผมไม่วางดาวโจนส์วันพุธกับวันศุกร์วันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับเพราะว่าเขาหยุดนะเข้าใจตรงกันนะครับก็เหมือนเป็นลุ้นสุดท้ายส่งท้ายแล้วกันครับดาวโจนส์2รอบที่ผ่านมาถ้าใครสังเกตดีๆครับปิด10แต้มทั้ง2วันนะครับวันนี้เปิดที่ลบครับ15753แต่ตอนนี้ขนาดคิดที่ผมคิดเนี่ยเขาขึ้นบวกนะครับ ขึ้นบวกแต่บวกไม่เยอะ แต่ก็ต้องในเมื่อขึ้นบวกก็จับที่บวกนะครับ <laughs> ขึ้นบวกจับที่บวกเดี๋ยวผมขอดูแป๊บ ผมคิดไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้เด่นสุดที่ผมจับได้จากตัวเปิดอันนี้นะครับคือชอบแหละ ชอบ2กับ8 8กับ2เลยชอบเลย แต่ถ้าเขาขึ้นบวกเนี่ย8 2จะอยู่หลักไม่ตรงกันนะครับเช่น2อยู่หลักหน่วย8จะอยู่หลักหน่วยประมาณนี้แต่เด่นสุดที่ชอบคือ2ครับวิ่งบนรุ่นล่าง2นะครับ2อะไรเดี๋ยวขอดูแป๊บนะครับ ดึกหน่อยครับวันนี้ต้องขออภัยมัวลุ้นบอลอยู่ แล้วก็ฝนแอบตกเฉยเลย เจอนะครับวิ่งบนรุ่นล่าง2นะครับ1 2 0 2ครับเมื่อคืนเสียดายนะเมื่อคืนมี00เมื่อคืนมี00กับ83มา10กับ82ทำไปได้82 72 08 98ครับ เนาะเป็น3คู่ที่ผมชอบครับ100มา0ครับ3ตัวครับ012 002 022 082 072 008 088แล้วก็098ครับถ้าลงลบ ถ้าลงลบนี่สำคัญเลยถ้าลงลบปุ๊บ2882เขาจะมารวมจะมาเป็นท้ายบนล่างเลยนะถ้ากรณีลบนะครับแต่ตอนนี้เขาอยู่บวกผมรู้จักที่บวกเด่นสุดที่จับได้คือ2ครับเนาะชอบ2เล่น2ชอบ8เล่น8ครับผมว่าน่าจะวนอยู่แถวนี้เนี่ย ครับขอให้ส่งท้ายร่ำรวยแล้วกันครับ ตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์ครับขอให้มีโชคมีลาภในทุกการลงทุนครับสวัสดีครับ